หนังสือเรื่องยิ่งกว่าสุขเมื่อจิตเป็นอิสระ โดยดร.สนองวรอุไร สำนักพิมพ์อัมรินทร์ มีคนบอกว่าอยากเกิดเป็นสุนัข เพราะเห็นว่ามีชีวิตที่สบายดี วันๆไม่ต้องทำมาหากินอะไร ก็ยังมีคนเลี้ยงดูอย่างดี อาบน้ำ หาอาหารให้ บางตัวสบายกว่ามนุษย์เสียอีก ช่วงช่วงกับหลินหุย แพนด้าในสวนสัตว์เชียงใหม่ ก็เป็นตัวอย่างที่ดี แม้จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ภพภูมิต่ำกว่ามนุษย์ แต่มีบุญมาก มีความเป็นอยู่ที่แสนจะสุขสบาย จะเดินทางแต่ละครั้ง ต้องจัดเครื่องบิน พร้อมทูตพิเศษเป็นสิบคนไปรับ สร้างบ้านให้ราคารวม สามสิบ ล้านบาท เปิดแอร์ให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีพี่เลี้ยงที่ต้องส่งคนไปฝึกจากเมืองจีน มาโดยเฉพาะ คอยประคบประหงมเลี้ยงดู ให้อาหารอย่างดี และแม้แต่มูลที่ถ่ายออกมา ยังต้องเก็บไปศึกษา นอกจากนั้นก็มีแต่คนรักคนเอ็นดู ต้องการสัมผัส ต้องการเห็นหน้า จึงอุตส่าห์เดินทางไปเข้าแถวรอดูวันละจำนวนมาก นั่นเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม คือบุญมีแต่กำบัง แม้จะสบายแต่ใช่ว่าจะดี คือเหมือนเป็นเศรษฐีอาภัพ ถึงจะมีมาก แต่ก็เกิดเป็นเดรัจฉาน ไม่มีโอกาสได้ทำอะไร ได้แค่กิน เล่นแล้วก็นอนเท่านั้น ทำแต่เรื่องไร้สาระทั้งวัน แต่เพราะอดีตทำทานมามาก จึงได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี มีความสะดวกสบายทุกอย่าง มีข้าทาสบริวารคอยบริการ ทั้งๆที่เกิดในภพต่ำกว่า แต่มนุษย์ก็ยังต้องรับใช้ เพราะอาจจะเคยมีบุญคุณต่อกันมาก่อน อย่างไรก็ตาม ใช่ว่าสัตว์เดรัจฉานทุกตัวจะมีโอกาสดีแบบนี้ เพราะฉะนั้นการอยากเกิดในเดรัจฉานภูมินั้น ถึงอย่างไรผมก็ไม่แนะนำ ลองคิดให้ดี หากหิวขึ้นมา สัตว์สามารถเดินไปต้มบะหมี่กินเองได้ไหม เบื่อเบื่ออยากดูหนังฟังเพลง เดินไปเปิดวิทยุ เปิดโทรทัศน์ ไปเที่ยวเองได้ไหม ร้อนลุกขึ้นไปเปิดพัดลมเองได้ไหม ทำไม่ได้สักอย่าง แล้วอย่างนี้จะบอกว่าสบายกว่ามนุษย์ได้อย่างไร แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม